สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกซากุระมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละแปดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงเส้นริบบิ้นทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ เหลือไว้ประมาณสามเซนติเมตรนะคะ ด้านนี้ก็พับเลยค่ะ เอาปลายริบบิ้นที่เป็นด้านยาวนะคะ ด้านยาวกว่านะคะ เอาไว้ข้างบนค่ะ เสร็จแล้วจับตรงรอยพับมาค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองนะคะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ฐานสี่แล้วนะคะ เราจะทำฐานแปดนะ แต่ละมุมนะคะจะมีสองเส้น พาดเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นจากด้านบนให้เราพาดเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ เสร็จแล้ว ซ้ายมือพาดเฉียงลงมาด้านล่างเช่นกันค่ะ ข้างล่างพาดเฉียงขึ้นไปด้านบน สอดผ่านเส้นที่หนึ่งไปค่ะ วางลงไปนะคะ เส้นนี้ค่ะ ที่เราจะเริ่มนะ สอง พาดทับเส้นที่หนึ่งค่ะ สาม พาดทับเส้นที่สองค่ะ สี่ พาดทับเส้นที่สามค่ะ จับข้างบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างล่างก็หนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นกัน แล้วจับไว้ให้แน่นเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมา วางเส้นล่างสุดลงไปนะคะ วางลงไป แล้วหยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นแรกขึ้นมานะคะ เอามาพาดทับไว้เหมือนเดิม เป็นสี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาค่ะวางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปนะคะ หยิบ หยิบเส้นล่างขึ้นมาพาดทับไว้เหมือนเดิมค่ะ เส้นต่อมาวางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไป หยิบเส้นล่างขึ้นมาค่ะ สี่เส้นเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาวางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างมาค่ะ เหมือนเดิม ขั้นตอนต่อมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงไประหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ เส้นล่างสุดเส้นต่อมาทะลุออกช่องที่หนึ่ง เส้นต่อมาค่ะ ทะลุออกช่องที่หนึ่ง ทะลุออกช่องที่สอง เส้นต่อมาค่ะ ทะลุออกช่องที่หนึ่ง ทะลุออกช่องที่สอง ทะลุออกช่องที่สามค่ะ นี่ค่ะ รวบรวบขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ผลส้มครึ่งลูกเสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านมา พลิกกลับด้านมาแล้วนะคะ แม่เหมียวเริ่มเส้นนี้ เราก็นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นำเส้นที่เราเริ่มพาดลงไปหน้าช่องที่สาม ปลายริบบิ้นนะคะ อยู่ด้านล่าง เอามือล็อกไว้ค่ะ ต่อมาเส้นนี้ เราก็นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นำเส้นนี้พาดลงหน้าช่องที่สาม ต่อมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้เราก็นับหนึ่ง นับสอง นับสาม พาดลงหน้าช่องที่สาม ปลายริบบิ้นเอามือล็อกไว้นะคะ ฐานด้านล่าง ทำทั้งหมดห้าเส้นค่ะ ตอนนี้สามเส้นแล้วค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ เส้นนี้เราก็นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ เราก็นับหนึ่ง นับสอง นับสามค่ะ เส้นสุดท้ายเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ ผ่านเส้นสุดท้ายมาทะลุออกช่องที่หนึ่ง เส้นต่อมาผ่านเส้น เส้นต่อมาเส้นด้านในสุดผ่านช่องที่หนึ่ง ผ่านช่องที่สอง ทะลุออกช่องที่สอง เส้นด้านในสุดเส้นสุดท้าย ผ่านช่องหนึ่ง ผ่านช่องสอง ทะลุออกช่องที่สาม เสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราพลิกกลับขึ้นมา ใส่เหรียญค่ะ นี่ค่ะ สอดเก็บตามลายเส้นสอดไปเลยค่ะ ออกหน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สามค่ะ หน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สามค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ ตอนนี้ก็เส้นที่ห้าค่ะ เส้นที่หกค่ะ เส้นที่เจ็ดค่ะ เส้นที่แปดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราดึงให้กระชับเลย พอดึงให้กระชับเสร็จแล้วก็พลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านขึ้นมา แม่เหมียวจะทำจากเส้นนี้เรานับหนึ่งนับสองนับสามแล้วก็สี่ พอสี่เสร็จแล้วให้เราสอดมาเลยค่ะนี่ เส้นที่เราทำก็คือเส้นนี้เรานับหนึ่งนับสองนับสามแล้วก็สี่พอสี่แล้วสอดลงมาสองเส้นด้านล่างค่ะ นี่ค่ะมันจะเหลือไว้นะเส้นที่เราทำคือเส้นนี้มันจะเหลือเส้นนี้ไว้หนึ่งเส้นนะคะนี่แล้วเรามาสอดลงออกตรงนี้พอดี ขั้นตอนต่อมาเราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะตรงเส้น ริบบิ้นหรือสีขาวที่เราสอดไว้นะคะนี่ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะ สอดเลยค่ะ หนึ่งเส้นสองเส้น เส้นแรกทะลุออกตรงนี้เส้นต่อมาทะลุออกนี่ค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะเส้นที่สองจะอยู่ด้านล่างนะคะเส้นที่หนึ่ง จับขึ้นไปด้านบนแล้วพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นริบบิ้นสีขาวที่เราสอดไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวที่เราจะสอดไว้นี่ สองเส้นนะคะแล้วก็ทะลุออกข้างๆเส้นต่อมาจับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ลอดใต้สองเส้นนี้ไปนะคะนี่ หลังจากนั้นจับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ทะลุออกหนึ่งเส้นทะลุออกเส้นที่สอง เส้นต่อมา จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่ค่ะลอดใต้สามเส้นนี้ไปพับกลับลงมาแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาสอด สองเส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับขึ้นไปด้านบนนะคะวนใต้รอบฐานสี่เส้นที่เราทำไปแล้วนะคะแล้วก็พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็สอดนำร่องไปเลยนะ อุ้ย แม่เหมียวมองไม่เห็น เส้นสุดท้ายนี่จะยากหน่อยนะคะ นี่ทะลุออกมาแล้ว เส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดึงออกมานะคะ ทีนี้เรามาตกแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกซากุระของแม่เหมียว ทีนี้เราพลิกกลับด้านสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ สอดตรงนี้ไปทะลุออกด้านหน้า หน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สามค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ค่ะ ดอกซากุระของแม่เหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ